สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมากราบพระ ที่วัดมิ่งเมืองเชียงรายนะคะ ซึ่งเป็นศิลปะที่งดงาม มีความผสมผสานระหว่างพม่าและล้านนานะคะ เป็นประตูสวยงามมากนะคะ ประตูทางเข้า และที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ จะเป็นพระ พุทธ มหาธรรมราช เชียงแสน หรือพระเจ้าไหมเมืองเชียงราย ซึ่งมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ มีความอ่อนช้อย นี่จะเป็น รอบๆวิหารนะคะ มีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์มาก ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือประตู โขงไขฟ้านะคะ มีความสวยงามมาก ในสมัยโบราณ ที่วัดแห่งนี้สันนิษฐานว่าเป็น ทางเข้าเมืองเชียงรายนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็น พ่อขุน มังรายมหาราชและพระมเหสีนะคะ สาธุ ที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นน้ำบ่อช้างมูบ บ่อน้ำโบราณคู่เมืองเชียงรายนะคะ ซึ่งเป็นบ่อน้ำโบราณในสมัยโบราณ จะใช้เป็นที่พัก สำหรับคนและช้างที่เดินทางเข้าเชียงราย ในการล้างหน้า ประพรมชำระร่างกาย ซึ่งเป็น บ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ แห่งหนึ่งของเชียงรายนะคะ บ่อน้ำแห่งนี้ได้ถูกบูรณะขึ้นในพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ บ่อน้ำช้างมูบเป็นบ่อน้ำที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณคู่กับวัดมิ่งเมือง เป็นบ่อน้ำที่เลี้ยงชาวเมืองเชียงรายทั้งเมืองนะคะ เราจะเข้าไปดูนะคะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ซึ่งปัจจุบันยังคงมีน้ำเต็มบ่อ เราเดินไปดูรอบๆนะคะ นี่จะเป็นส่วนของวัด เดี๋ยวเรากราบไหว้สาพ่อขุนมังรายมหาราชและพระมเหสีก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุอหังพันเตมะมะมาตาปินังอิวะมังรายมหาราชราชานังปะหังวันทามิ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ นี่จะเป็นช้าง นี่ก็จะเป็นวิหารนะคะ ซึ่งสวยงามมาก เป็นศิลปะล้านนาผสมพม่านะคะ ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ที่งดงาม ตรงนี้จะเป็นวิหารสร้างใหม่นะคะ ความสวยงาม วิจิตรการตามากเลยนะคะ ที่ดิฉันมานี้เป็นยามเช้านะคะ อากาศดีมากเลยวันนี้ เดี๋ยวดิฉันจะพาทุกท่านเข้าไปกราบพระข้างในวิหารนะคะ นี่นะคะ วิหารจะเป็นไม้ สวยงามมากเลยนะคะ จะมีพระบรมรูปของพ่อขุนมังรายมหาราชนะคะ สาธุ ที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นมหาเทวีอุสาปายะโค หรือตะละแม่ศรีนะคะ ทรงสิริโฉมงดงามมาก นี่จะเป็นรูปพ่อขุนมังรายนะคะ นี่จะเป็นภายในวัด มีความอ่อนช้อย งดงามมากเลยนะคะ นี่จะเป็นพ่อขุนมังรายมหาราชนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีความอ่อนช้อยมาก ศิลปะ พม่าผสมล้านนา เดี๋ยวเราจะกราบพระนะคะ พระเจ้าทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขิปปจิตตะพุทธานุภาเวนะ สทาโสตถีภวันตุเม ขิปปจิตตะพุทธานุภาเวนะ สทามหาลาโภภวันตุเม ขิปปจิตตะพุทธานุภาเวนะ สทามหายโสภวันตุเม สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจัง สาธุ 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 สวยงามมากนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นพ่อขุนมังรายมหาราชนะคะ ภายในวัดจะมีศิลปะแบบพม่าผสมล้านนา นะคะ สวยงามมาก มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์ ของล้านนาผสมพม่านะคะ ข้างบนสวยงามมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพาท่านไปกราบพระที่วัดไหน เชิญติดตามกันได้นะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ